สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน MAMABIG ค่ะ เชิญเพื่อนๆเข้าไปในร้านกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็นั่งอยู่กับเจ้าของร้าน
ค่ะ
MAMABIG กันแล้วนะคะ เรามาทำความรู้จักกับเจ้าของร้าน MAMABIG กันต่อเลยค่ะ
ค่ะ
พี่กบแนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะ เอ่อ ปัญชนี พนมจิตนะคะ เจ้าของร้านอาหาร MAMABIG Fusion Food กังสดาลค่ะ
ค่ะ พอเรารู้จักกับเจ้าของร้าน MAMABIG กันแล้วนะคะ เรามาทำความรู้จักกับร้าน MAMABIG กันต่อเลยค่ะ พี่กบคะร้าน MAMABIG นี้ได้มายังไงคะ
ร้าน MAMABIG ใช่ไหมคะ ร้าน MAMABIG ตั้งมาปีนี้จะเข้าปีที่เจ็ดแล้วนะคะ ที่หก ค่ะ จะเข้าปีที่เจ็ดแล้วเหมือนกันค่ะ แล้วก็มาจาก มาจาก เอ่อ ความที่ชอบอยากทำร้านอาหาร เพราะคิดว่าขอนแก่นค่ะ น่าจะมีร้านอาหารประเภทอย่างเงี้ยได้ค่ะ นั่นเป็นที่มาที่ ที่ไปด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วทำไมพี่กบถึงสนใจทำธุรกิจร้านอาหารคะ
ค่ะ เพราะว่าประมาณ หก ปีที่แล้วก็มองดูว่าธุรกิจอะไรที่เป็นไปได้ในเมืองก่อนค่ะ เวลาเราคิดทำธุรกิจเราก็มองว่าอะไรที่มันเป็นไปได้ในเมือง ก็มามองว่าร้านอาหารใน ในเมืองน่าจะเติบโตกันได้อีกค่ะก็เลยได้การทำ
อ๋อค่ะ
ก็เลยได้มาเป็นเนี่ย ทำ ทำ รีเสิร์ช ทำนู่นทำนี่ก็มาเป็นร้านอาหารประเภทแนวนี้
ค่ะ แรกๆที่ทำธุรกิจพี่กบมีอุปสรรคหรือว่ามีข้อผิดพลาดอะไรบ้างไหมคะ
อ๋อค่ะ ทำ ทำ ทำธรรมดาที่สุดเวลาทำร้าน ทำธุรกิจอะไร ทำอะไรแรกๆ มันก็ต้องมีข้อบกพร่องข้อผิดพลาดอะไรต่างๆไปตอนแรกๆค่ะ ก็จะมีตั้งแต่การ การวางเมนูบางตัว แล้วก็สตาฟ การจำนวนพนักงานอะไรต่างๆก็มีหลายอย่าง แล้วก็บางช่วงแรกก็เป็นช่วงเป็นปัญหาช่วงแรกของการเปิดร้านนะคะ ทางด้านการตลาดทำให้ลูกค้ารู้อะไรหลายอย่างก็เป็น
อ๋อค่ะ
เป็น เป็นอุปสรรคกับปัญหาเบื้องต้นค่ะ
ค่ะ แล้วพี่กบว่าร้าน MAMABIG นี่มีจุดเด่นอะไรคะ
ร้านอาหารเรามีจุดเด่นก็คือเป็นร้านอาหารซึ่งขายเมนูหลากหลาย เมนูหลากหลายซึ่งรองรับได้
อ๋อ
ได้หมดอะค่ะ ทั้งเด็ก ทั้งเด็กรุ่นเด็กรุ่นวัยรุ่นพ่อแม่จนกระทั่งไปถึงคนสูงวัยค่ะนั่นเป็นจุดเด่นว่าเรามีเมนูเยอะมาก
ค่ะเรา
หลากหลายไทยจีนฝรั่ง แล้วก็เป็นเมนูที่
ค่ะ
ที่คนอื่นจะมาก๊อบปี้เราอะ จะมาสร้างแบบเหมือนเรา อย่างเงี้ย ก็ทำยากขึ้นค่ะ
ค่ะ
นั่นแหละคือเป็นจุดเด่นของเราเลยค่ะ
ค่ะ เมนูยอดนิยมของร้านมีอะไรบ้างคะ
เมนู เมนู มี มี มันมีเยอะ เพราะความที่เรามีทั้งอาหารไทย จีน ฝรั่ง สลัด เบเกอรี่ด้วยค่ะ ก็ ก็จะมี จะมี จะมีเยอะเหมือนกัน จะมีเยอะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ร้านเรา character character หนึ่งของเราก็คือร้านเรา เอ่อ เมนู เมนูเยอะมากอะ เป็นร้อยเมนูอะค่ะ ก็นี่ก็เป็น character เด่นของเราเลยค่ะ
อืม อยากทราบว่าทางร้านมีการจัดโปรโมทราบมาว่าทางร้านมีการจัดโปรโมชั่นด้วยตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
ค่ะ ร้านอาหาร การทำร้านอาหารต้องมีการจัดโพรโมชันควบคู่ไปอยู่แล้วค่ะ ควบคู่กันไปนะ เพื่อไม่ให้ เพื่อไม่ให้ลูกค้าเบื่อ ส่วนใหญ่ของเราเป็นลูกค้าประจำ เพราะแล้วการ การจัดโพรโมชันต่าง ๆ เราก็ทำเพื่อให้ได้ดึงลูกค้าเข้ามา ไม่ให้ลูกค้าเบื่อ เราก็จะจัดเป็น อย่างเราทำเป็นเทศกาล เราก็ทำเป็นเทศกาลอยู่เรื่อย ๆ ยกตัวอย่าง ณ ตอนนี้เนี่ยเป็นสงกรานต์ สงกรานต์เราก็มีทานอาหารครบ สามร้อยห้าสิบ บาท เราก็ได้พัดลมมือถือไปอย่างที่น้องเห็นค่ะประมาณนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ พี่กบคิดว่าอะไรที่ทำให้ร้าน MAMABIG ประสบความสำเร็จคะ
ค่ะ คิดว่าร้านอาหารมันมีประสบผลสำเร็จในระดับหนึ่งเลย เอ่อ อะไรหลาย ๆ อย่างองค์ประกอบกันค่ะ ตั้งแต่ก็คือว่าตั้งแต่ตัว ตัวร้านเอง ตัวเมนู ตัวอาหาร ความรสชาติของอาหาร รวมถึงการบริการของพนักงาน service แล้วก็รวมถึงความใส่ใจ service ที่แบบทั้งทางเจ้าของ แล้วก็พนักงานให้ในการบริการลูกค้าค่ะ นั่นน่ะทำให้เราอยู่ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะอยากให้พี่กบฝากช่องทางการติดต่อทางร้านนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็เราสามารถติดต่อเราได้ที่ ตอนนี้ก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ของเราได้นะคะ ใช้ MAMABIG ได้ แล้วก็ส่วนเบอร์โทรศัพท์ก็จะเป็น ศูนย์ สี่ สาม สอง สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ค่ะ เบอร์นี้ก็ติดต่อได้ตลอดค่ะ
ค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้ขอฝากร้าน MAMABIG ให้ทุกคนเข้ามาลองสัมผัสรสชาติอาหารบรรยากาศของร้าน MAMABIG กันเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ช่องทางการจัดจำหน่าย สำหรับช่องทางการจัดจำหน่ายของทางร้าน MAMABIG ทางร้านมีช่องทางการจัดจำหน่ายที่หลากหลาย ซึ่งอำนวยความสะดวกให้แก่ลูกค้าได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทรติดต่อ และทางร้านยังมีบริการเดลิเวอรี่ สั่งอาหารส่งถึงที่ และมีการรับจัดอาหารหรือเบรกนอกสถานที่ ทำให้ร้านเป็นที่รู้จักมากขึ้น การสื่อสารและการโน้มน้าวใจ สำหรับหัวข้อการสื่อสารและการโน้มน้าวใจ หลักๆ แล้วมีทั้งหมด สาม ด้านด้วยกันครับ ได้แก่ โฆษณา โปรโมชั่น และโซเชียลเน็ตเวิร์ก ในส่วนของโฆษณา ทางร้านได้มีการออกรายการทีวี และยังได้รับการรีวิวจากเพจต่างๆ สำหรับร้านอาหารอร่อยๆ ในจังหวัดขอนแก่นอีกมากมาย ในส่วนของโปรโมชั่น ทางร้านเห็นการจัดโปรโมชั่นเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการทำธุรกิจ เพื่อดึงดูดลูกค้าและไม่ทำให้ลูกค้าเบื่อในการกลับมาใช้บริการ เช่นการจัดโปรโมชั่นตามเทศกาลในวันวาเลนไทน์ สงกรานต์ และทางร้านมีโปรโมชั่นส่วนลด หรือมีของแถมเมื่อซื้อครบตามราคาที่ทางร้านกำหนด ในส่วนของโซเชียลเน็ตเวิร์ก ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการของทางร้าน ได้มีการรีวิวอาหารผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์ก โดยผ่านการเช็คอิน แชร์ และกดไลค์เว็บเพจของทางร้าน เพื่อเป็นการบอกต่อให้ผู้ที่สนใจได้มาสัมผัสบรรยากาศ รสชาติอาหารของทางร้าน การสนับสนุนส่วนผสมทางการตลาด ทางร้าน MAMABIG ได้ให้ความสำคัญในการให้บริการเป็นอย่างมาก คือทางร้านจะใส่ใจในการให้บริการ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอาหาร ความสะอาด บรรยากาศภายในร้าน SWOT Analysis จุดแข็ง ร้าน MAMABIG เป็นร้านอาหารที่มีเมนูหลากหลาย และแต่ละเมนูของทางร้าน ได้มีการคิดค้นสูตรเฉพาะของร้าน ทำให้ผู้ที่เข้ามาใหม่ลอกเลียนแบบได้ยาก และอาหารรองรับได้หลายวัย ไม่ว่าจะเป็น เด็ก ผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุ อุปสรรค เริ่มแรกของการทำธุรกิจร้านอาหาร อุปสรรคแรกเลยคือ การหาทำเลที่ตั้งที่เหมาะสมในการเปิดร้านอาหาร ต่อมาคือการคิดค้นสูตรเมนูอาหารที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของทางร้าน และมีการใช้เวลานานในการฝึกอบรมพนักงาน ให้มีความรู้ ความสามารถ ทั้งการทำอาหารและการให้บริการลูกค้าอย่างทั่วถึง